TP เรียบร้อยครับมาแล้วมาแล้วนิดเดียวนิดเดียว TP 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 สลับไม้เล่นนะครับมาปืดปืด TP TP แล้วโอเค TP โอเค ขึ้นถึงไหนตอบไม่ได้แล้วคุณนิสานะครับเราก็ต้องเรามา sell ข้างบนแล้วล่ะนะครับเรา sell สูงแล้วนะครับ มันมีข่าวสงกรานต์ด้วยนะครับโซน sell ผมให้ไว้2โซนนะครับ เนี่ยนะครับกับ60กว่านะครับ ใครจะไปรอที่60กว่าก็ได้นะครับถ้าคุณไม่อยากโดนลากเยอะนะครับ ไปรอ60กว่าก็ได้นะครับ ย่อลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอลุ้นนะครับรอลุ้นนะครับ มาแล้วครับย่อลงมาแล้วย่อลงมาแล้วนะครับจะสลับไม้เล่นได้หรือเปล่านะครับย่อลงมาแล้วย่อลงมาแล้วนะครับ นิดเดียวครับนิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ไม้ที่เราโดนลากไงครับเราจะถือไว้ไม้ที่ได้กำไรไม้ที่ขาดทุนเนี่ยเราก็สลับไม้เล่น ไม้บนเราถือไว้ไม้ล่างเรา TP หน้าไม้นะครับเข้าใจไหมครับ ดันขึ้นไปอีกแล้วติดไหมติดไหม ติดไหมมีไม้ sell limit อีกนะครับ มีไม้ sell limit อีกนะครับ ติดหรือเปล่านะ ทนต้านแล้ว speed ก็ได้ ติดไหมติดสิ ติดสิ ติดโอเคสลับไม้ สลับไม้205588 2055.88อ่ะสลับไม้ไปเรื่อยๆนะครับสลับไม้ไปเรื่อยๆ สลับไม้ไปเรื่อยๆนะครับสลับไม้เล่นนะครับสลับไม้เล่นนะครับ สลับไปได้สักไม้ก็จะดีมากนะครับ ใครโดนลากสลับไม้นะครับในเทคนิคที่ผมให้นะครับสลับไม้เล่นนะครับอย่าโลภนะครับ อย่าโลภนะครับอย่าอมไม้นะครับ มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว TP หน้าไม้ให้ป้าป่าสักไม้เถอะ TP หน้าไม้ป้าป่าสักหนึ่งไม้เถอะลูกพ่อมาลูกพ่อมาลูกพ่อ TP ให้ป้าป่าชื่นใจหน่อยเร็วมาลูกพ่อมาแล้วมาแล้วว่าไง ว่าไง มาสิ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 ปืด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 สิปืดสิปืดสิติด spread ติด spread อะไรอ่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว TP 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 แล้วโอเคเหลืออีกไม้หนึ่งเหลืออีกไม้หนึ่ง เอาไม่เป็นไรครับผมยังมีไม้ sell ตั้งแต่53เลยนะครับสลับไม้เป็น MMD ก็ไม่เป็นไรครับระวังเจ็บนะครับ MM ไว้แล้วครับไม่กลัวนะครับ น่าจะผ่านแหละผมว่าติดแล้วนะครับสลับไม้เล่นนะครับ205883 205883เดี๋ยวผ่าน62เมื่อไหร่ผมปิด sell เลยนะครับปิด sell ไม้นี้นะอย่าลืมเตือนนะอย่าลืมเตือนนะแต่ไม้ข้างบนเนี่ยผมจะถือไว้นะครับ ไม้ขิงผมนะครับ ปิดไม่ได้แล้วนะครับไม้ขิงนะครับ อันนี้คือโซนที่2แล้วนะครับที่ให้เล่นนะครับ ที่ตามแผนไว้นะครับโซนแรกเอาไม่อยู่นะครับ ถ้าผมรู้ผมก็บายแต่ผมไม่รู้ไง นะ <laughs> ครับเลยบายไม่ได้ แต่ผมรู้อย่างเดียวอะว่ามันบินแน่นอนอะใครจำแผนใครจำแผนที่ผมให้ได้บ้าง ดูใครจำแผนที่ผมให้ได้บ้างผมทำไว้ตั้งแต่วันที่10เดี๋ยวให้ดูแผน นี่คุณดู เห็นไหม เห็นไหม จำได้ไหม ใครจำได้บ้าง ทำไว้ตั้งแต่วันที่10รอ buy โซนล่าง เนี่ยนะครับแล้วกราฟมันจะบิน save รูปไว้เลย บินไหมล่ะบินจริงไหมล่ะ นะครับเห็นไหมแผนเนี้ยนะครับทำไว้ตั้งแต่วันที่10นะครับ เนี่ยนะครับบินตามแผนเลยนะครับ เพราะกราฟเนี่ยมันสะสมอยู่นะครับ สะสมอยู่นะครับกำลังล่อ sell ล่อ sell เรื่อยๆอยู่นะครับ ย่อมาแล้วนะครับย่อมาแล้วนะครับ TP ไหม TP ไหมนิดเดียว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  TP โอเคนะครับ TP เรียบร้อยสวยงามนะครับ TP เรียบร้อยนะครับTP แล้วโอเค ตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย ไปเอาคนดูก่อนกดในตะกร้าได้เลยนะครับมีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับ มีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับ นี่นะครับขาตั้งโทรศัพท์นะไม่กี่บาทเองนะครับอยากจะรู้อยากจะดูวันนี้ว่ามีคนช่วยซื้อหรือเปล่าครับ ค่าคอมได้ไม่เยอะครับ3 บาทนะครับ3 <laughs> บาทนะครับปักไปเยอะเลยเลือกไม่ถูกจัดไปพี่ <laughs> ปักเยอะๆไว้ก่อนนะครับเรามีร้านค้าเราใหญ่ โอ้ยมาแล้วมาแล้วจ้าบอกแล้วหลอกขายของแล้วกราฟไหลลงเลยเป็นไงอะนะครับนิดเดียวครับนิดเดียวนะครับ นิดเดียวครับ นี่แหละครับเทรดไปด้วยขายของไปด้วยแล้วก็ขิงไปด้วยนะครับช่องผมเนี่ยครับ มา TP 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 เร็วดิเร็วดิเร็วดิ TP ดิ TP วู้ TP เรียบร้อยครับโอเค เหนื่อยเหลือเกินนะครับเหนื่อยเหลือเกิน
ระวังแก้วหกหนูวางแก้วไว้ก่อนสิลูก
รอใครได้ออเดอร์แบบผมบ้างกดหนึ่งมาใครได้ออเดอร์แบบผมบ้างกดหนึ่งมา
หนูกดหนึ่ง
หนูก็หนึ่งเหรอลูกใครได้ออเดอร์แบบผมบ้างกดหนึ่งมา กดหนึ่งแล้วก็อย่าลืมกดในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ <laughs> กดหนึ่งแล้วก็อย่าลืมกดในตะกร้าด้วยนะจ๊ะนะครับ อ้าวใครจะ fail นะครับ ใครจะ fail นะครับ ใครอยาก จะเสี่ยงโชคนะก็จัดได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม fail แล้วกันผมจัดให้นะครับ ผม fail ให้หนึ่งไม้นะครับ มีใคร fail จุดนี้ มีใคร fail จุดนี้บ้างจุดวัดใจที่ผมบอกมีใคร fail ไหมจุดนี้นะครับจุดวัดใจนะ สำหรับคนใจถึงนะครับ ผม <laughs> ไม่พลาดใช่ไหม รับผิดชอบตัวเองนะครับรับความเสี่ยงให้ได้นะครับมีโอ้โหขนาดบอกจุดวัดใจยังมีคนกด fail เลยอ่ะ <coughs> ทำไมคุณถึงกล้าเนี่ยถามจริง ทำไมถึงกล้า fail เพราะผมบอกว่าเป็นจุดวัดใจ ทำไมถึงกล้า fail เห็นผม fail ใช่ไหมก็เลย fail ใช่ไหม ได้กำไรก็ปิดนะ ได้กำไรก็ปิดได้กำไรก็ปิด ไม่ต้องถามถึงจุด TP fail ผมนะผมบอกก่อนนะครับไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมอยากปิดตอนไหนผมปิดเองนะครับ ผมเอาจุดเข้าให้พวกคุณแล้วนะครับ TP ก็ไปหาเองนะครับพอใจตรงไหนก็ปิดไปนะครับ <laughs> เมื่อกี้ buy กันเหรอครับแต่ผม fail แล้วผมได้ยินว่า fail หมายถึงอะไรครับขอบ หมายถึงบิตคอยเหรอ โอ้คุณโอบวก 4,700 4,700 เหรียญไหมเนี่ยหรือว่าบาท ถ้าบวก 4,700 นี่แสนกว่าบาทเลยนะ ใจจริงอะอยากให้ buy ประมาณ30กว่า เข้าใจไหม TP fail เดี๋ยวผมดูก่อนโอ้โห ดีใจกับคุณโอด้วยนะครับบวก100,000 กว่าบาทนะครับ 4,700 เหรียญนะครับ แสนกว่าบาทเลยนะครับสุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับโบกต่างประเทศโบกเถื่อนโบกอะไรตอนที่ผมไปพีทเนี่ยนะครับโบกทักมาหาผมเยอะมากนะครับให้ผมทำ IB นะครับให้ค่า lot size ผมนู่นนี่นั่นนะครับ ให้ผมไปสอนแล้วก็ให้ตังอะไรอย่างเงี้ยผมบอกผมไม่เก่งนะครับผมสอนใครไม่ได้แล้วก็ผมไม่รับทำ IB ด้วยนะครับเอาตังมายื่นข้อเสนอให้นะครับผมก็ไม่เอานะครับเพราะหนึ่งนะครับผมไม่ได้หวังเราเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเราต้องหาเงินจากการเทรดนะครับไม่ได้หาผลประโยชน์อะไรพวกนี้นะครับ ผมจะทำตามอุดมการณ์ของอาจารย์ของผมนะครับก็คืออาจารย์แอคมี่เทรดเดอร์ลิสนะครับ ผมเชื่อว่านะครับเราสามารถสอนให้คนเก่งได้ผมก็จะเก่งขึ้นพูดได้ง่ายนะครับผมอยากเก่งขึ้นผมก็เลยจะเอาเทคนิคเขามาแบ่งปันพวกคุณและให้พวกคุณเก่งขึ้นพอพวกคุณเก่งขึ้นคุณก็ไปสอนคนอื่นพอคุณสอนคนอื่นเสร็จคุณก็จะเก่งขึ้นนะครับคุณคิดดูถ้าประเทศไทยเนี่ยนะครับมีคนอย่างผมอีกสักพันคนนะครับคุณแค่ดูประเทศไทยเนี่ยจะเลิกจนเลยนะครับเข้าใจไหมนะครับเพราะเราไปปล้นตลาดโลกนะครับ เราแบ่งปันกันฟรีนะครับเราจะไม่ยอมเสียตังค์ให้กับอะไรที่มันไร้สาระนะครับ